สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทดสอบ ความเป็นกรดของดินในแต่ละพื้นที่กันนะคะ โดยพวกเรานำดิน มาจากแต่ละบ้านของ พวกเรานะคะ โดยการทดสอบนั้นใช้น้ำดอกอัญชันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะแก้วนี้นะคะ เป็นของนนกับทอย เอามาจากหมู่ที่ 8 ค่ะ สองแก้วนี้นะคะเป็นของเติ้ลกับซีเอามาจากหมู่ที่ 18 ค่ะ และแก้วนี้เป็นของหนูเองนะคะ เอามาจากหมู่ที่ 24
น้ำดอกอัญชันนะครับ ดอกอัญชันที่เรานำมาก็เป็นดอกอัญชันในบริเวณโรงเรียนของเรา โดยการนำดอกอัญชันมา ใส่แก้วและก็ต้มกับน้ำร้อน จากนั้น รอจนกระทั่งน้ำดอกอัญชัน มีสีเข้มขึ้น และก็แยกดอกอัญชันกับน้ำออกจากกันครับ และเราก็จะได้น้ำดอกอัญชันครับ ดอกอัญชัน เราก็เก็บดอกอัญชันจากพื้นที่ในโรงเรียนของเรา โดยดอกอัญชันเรานำมาต้มกับน้ำร้อน และรอจนกระทั่ง น้ำดอกอัญชันมีสีเข้มขึ้น เราก็แยกน้ำกับดอกอัญชันแยกออกจากกัน และเราก็จะได้ น้ำดอกอัญชันครับ
ส่วนดินเราจะนำดินที่เราต้องการตรวจหาค่ากรดเบสนำมาขยำและเทน้ำเสร็จเราทิ้งไว้ให้ตกตะกอน ครับ
นี่นะครับ เมื่อดินตกตะกอนเสร็จให้เอาน้ำด้านบนของดิน ใส่ขวดเป็นแบบนี้ แล้วจากนั้น จะได้มาทดลองความเป็นกรดของดินนะครับ
ตอนนี้นะครับ ผมใส่ไปสี่ช้อนแล้วนะครับ ปรากฏว่า ดินบ้านผมนะครับ ไม่ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงหรือสีม่วงนะครับ แสดงว่าดินบ้านผมไม่เป็นกรดนะครับ